หน้ากันแล้ว มีปัญหาอะไรสอบถามเรานะคะ ด้านสุขภาพนะ ด้านการเงินไม่ต้องเพราะเราไม่ใช่ไฟแนนซ์นะคะ มีปัญหาด้านสุขภาพเรายินดีบอกเล่า 90 ท่าน ถ้าเกิดถามมาเราตอบได้ตอบ ถ้าเกิดตอบไม่ได้เดี๋ยวเราฝากมาตอบทีหลังนะคะ แล้วถามอะไรไหมคะ ไม่ใช่มองหน้าหมอหมอพูดเองนะหมอนะ <laughs> มีปัญหาอะไรสอบถามกันได้เนาะ แล้วก็หมอฟันคลินิกหมอฟันอ้อยคลินิกหมอฟันอ้อยอ้อยอ้อยหมอฟันถอนฟันวันไหน ค่ะสำหรับคลินิกทันตะ หรือว่าคลินิกฟันของเราอะนะคะ เราเปิดคลินิกฟันด้วยนะคะทำฟันถอนฟันอุดฟันนะคะ อุดหินปูนนะวันอังคารกับวันพุธเนาะแล้วก็วันเสาร์อีกวันหนึ่งเนาะส่วนใหญ่วันเสาร์จะเป็นคนไข้นัดนะคะ แต่ไปคลินิกทันตะของเรานั้นให้ไปกันเช้าๆนิดนึงเพราะว่าต้องไปจองคิวเรารับได้ไม่ทั้งหมดไม่เหมือนการรักษาเรามีหมอฟันแค่คนเดียวแล้วก็มีผู้ช่วยอีกแค่คนเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นโรคอื่นๆนี่เรามีเจ้าหน้าที่ เป็น10ที่จะให้บริการท่านนะคะ แต่หมอฟันนี่เหลือคนเดียวมีคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องจำกัดอาจจะแค่12คนหรือ15คนต่อวันเท่านั้นนะคะ ไปกันเช้าๆนิดนึงเนาะ ใครมีปัญหาสุขภาพช่องปากนะคะ ไปติดต่อที่หมอฟันหมออ้อยได้นะคะ ค่ะมีท่านใดมีปัญหาสงสัยอะไรอีกไหมคะ เริ่มหาวนอนกันแล้วนะคะ ถ้าท่านใดไม่มีปัญหาสงสัยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ให้ความร่วมมือกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลนครชุม พร้อมทั้งกรมการส่งเสริมสุขภาพตำบลนครชุมเป็นอย่างดีนะคะ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องสร้างเองนะคะ ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ผู้นำมีอะไรจะพูดคุยไหมครับ ครับ อ๋อลืมประกาศ เดือนเมษายนนะครับวันที่10วันที่10พบกันที่องค์การบริหารส่วนตำบลนครชุมผู้สูงอายุ ผู้พิการ เดี๋ยวผมจะไปเคลียร์อีกทีคงเป็นวันที่11นะครับคงมาออกให้เด็กออกมาตามหมู่บ้านสักพักหนึ่ง นะครับมาเดี๋ยวกลับไปเคลียร์ประกาศให้ครั้งหนึ่งแต่ทำประกาศไว้แล้วนะส่งมาแล้วนะวันที่10นะครับผู้สูงอายุไปรับของช่วยเล็กน้อยไปร่วมทำรดน้ำดำหัวกันนะครับ เพราะเดือนเมษาเดือนเดียวนะครับเราปีนึงจะพบกันครั้งหนึ่ง นะครับทุกเดือนก็ปกตินะครับตามจุดนะครับตามจุดของเรานี้จะเริ่มวัดธงใหญ่นะครับ วันที่10นะครับเมษาวัน พุธไหมรู้สึกเป็นวันพุธนะครับ
ยังไงก็ขอให้มาเคลียร์วันที่11หน่อยพวกที่ไม่ไปนะครับ
ครับผมครับผม
จะได้มีเงินเที่ยวสงกรานต์
ถ้าไม่ได้เคลียร์นู่นอีกทีก็วันที่17 18นะครับ เพราะเรามันจะปิดจาก12ถึง15นะครับ นะ11ยังเปิดอยู่นะครับเปิดทำการอยู่ ก็ใครจะปิดต่อนะครับแล้ววันที่17ก็เริ่มเปิดทำการติดต่อได้นะครับมีอะไรจะถามได้เลยนะครับ นะ มีผู้นำอยากจะคุยอะไรไหมผู้ช่วยมีอะไรไหมครับถามได้เลยนะครับนะอย่างตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่หลายท่านจะถามอะไรถ้าไม่มีก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ